ปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าไอ้หินน้ำไหลที่เป็นธารถ้ำธารน้ำลอดเนี่ยสมมติที่เป็นถ้ำธารน้ำไหลอย่างนี้นะ flowstone ก็จะไหลมาอ่ะตรงนี้จะมีกรวดทรายมีดินอะไร flowstone ซึ่งเป็นสารหินปูนน้ำหินปูนมันจะมาเคลือบเออมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ติดอยู่กับพื้นนะครับแต่ทีนี้เวลาที่ระดับน้ำใต้ดินมันลดลงซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการยกตัวอย่างช้าๆเนี่ยโดยธรรมชาติของสายน้ำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำในถ้ำหรือนอกถ้ำมันจะปรับสมดุลใหม่มันจะมี vertical incision คือการปรับสมดุลของ base level คือระดับพื้นฐานมันมันจะกัดเซาะลงไปเรื่อยๆจากตรงนี้เป็นถ้ำน้ำมันก็จะกัดลงไปก็แห้งไปเรื่อยๆเงี้ยมันเป็นชั้นๆชั้นๆกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยดูเหมือนมันลอยตัวตัวอย่างที่เห็นได้ดีชัดๆเลยที่ผมเจอก็คือถ้ำถ้ำเจ็ดคดที่สตูลนะครับเป็นถ้ำธารลอดปัจจุบันเราสามารถไปล่องล่องเรือคายักล่องแพได้เลยนะครับมันกำลังเกิด flowstone ที่เคลือบกรวดกลายเป็น conglomerate เลยใหม่ๆยุคใหม่ณปีนี้เลยนะในขณะเดียวกันแล้วก็เจอไอ้ flowstone ลักษณะนี้ห้อยขึ้นไปข้างบนซึ่งฝรั่งบางคนยังงงเขาเรียกอะไร anti gravity gravity defying อะไรเงี้ยมันฝืนธรรมชาติจริงๆมันไม่ได้ฝืนแต่เขาไม่รู้จริงๆมันคือเดิมพื้นถ้ำมันอยู่เนี้ยไอ้ flowstone อยู่เงี้ยพื้นถ้ำมันลงไปไอ้ดินตรงนี้ก็หายไปมันกัดเซาะใหม่มันบางทีก็เกิดใหม่เป็นชั้นๆชั้นๆนะครับอันนี้คือวิวัฒนาการของถ้ำนะครับอดีตก็คงจะอลังการงานสร้างดูจากเสาหินหรือ flowstone ค่อนข้างจะใหญ่ก็แสดงว่าอดีตน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็หลังคาถ้ำคงจะหนามากด้วยเพราะสามารถที่จะละลายเอาสารหินปูนลงมาพอกจนเกิดเป็นหินงอกหินย้อยทั้ง flowstone มากมายพวกนี้ได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นของเดิมที่เชื่อมกันอันนี้ผมจะเรียกว่า tension crack คือเวลาที่เราเรามีเสาบ้านนะครับเสาบ้านนี่เป็นชั้นบนนี่เป็นชั้นล่างที่ติดกับพื้นถ้าพื้นมันทรุดมันก็จะเกิดแรงดึงเพราะมีโพรงแรงดึงก็จะเกิดช่องว่างตรงนี้จะเป็นจะเป็น crack เป็นรอยแตกที่เกิดจากแรงดึงนะครับซึ่งเราเจอมากในหลายๆถ้ำโดยเฉพาะถ้ำหินปูนนะครับในประเทศไทยเจอเยอะในเมืองจีนผมไปก็เจอแบบนี้นะครับแต่อาจจะน้อยกว่าบ้านเราหน่อยเนื่องจากบ้านเรามันร้อนชื้นอันนี้คือช่วงที่มันแตกแยกออกมาเพราะว่าพื้นมันทรุดนะครับร่องรอยพื้นทรุดก็ดูจากตรงนี้ก็ได้ด้วยนะพวกนี้ที่ตรงนี้ที่เป็นรูปร่างนอกจากจะเป็น rock pendant ปกติแล้วนะอีกจุดหนึ่งจริงๆคือบางส่วนเนี่ยมันจะอยู่ฝังดินซะด้วยซ้ำอันนี้มันยุบแล้วเริ่มยุบด้วยมันจะเหมือนกับไอ้คาเลนแต่กลับหัวแทนที่จะเป็นปุ่มๆอย่างนี้มันก็จะนี่แทนนะครับ flowstone ทั้งหลายที่มันบางทีมันอยู่ที่พื้นเนี่ยเดิมมันก็จะมีดินมีอะไรอยู่บางทีเราเจอกรวดเจอแม้แต่กระดูกก็ยังเคยเจอนะครับ พัฒนาการนี่มันจะเหมือนถ้าดูเผินๆทางธรณีหลัก superposition นะการตกทับถมเหมือนทำขนมชั้นก็ต้องทำชั้นล่างก่อนแล้วโปะขึ้นไปขึ้นไปไอ้ชั้นที่เก่ากว่าก็อยู่ข้างล่างชั้นใหม่ก็อยู่ข้างบนนะครับแต่กรณีอย่างนี้มันมันเหมือนเรามี มีลิฟต์หลายๆที่ต่อกันที่หลายๆชั้นเราเอาของใส่แล้วก็ยกขึ้นไปเอาของใส่แล้วยกขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตะกอนพวกนี้มันจะแก่ข้างบนโดยทั่วไปแล้วที่ไม่ใช่เกิดการน้ำท่วมนะมันจะมีถ้ำอีกประเภทหนึ่งคือเป็นถ้ำที่เกิดน้ำมาท่วมทีหลังอันนั้นอันนั้นจะทำให้เกิดได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นลักษณะ pattern เนี่ยตรงนี้จะเก่ากว่าตรงนี้ไม่ใช่ตัวหินนะแต่เป็นตัวตะกอนอ่าอันนี้ก็เป็นหินงอกเดิมนะครับตรงนี้เองก็จะมีเขาเรียก โก G O U R Go เป็นทำนบหินปูนขนาดจิ๋วบางทีเราจะเจอไข่มุกถ้ำขนาดเล็กอยู่ไข่มุกถ้ำที่จะเกิดที่มันเกิดเป็นแอ่งเนี่ยมันจะมีสารต้นสารนิวเคลียสของมันอาจจะเป็นเม็ดดินเม็ดทรายเล็กๆแล้วก็มีน้ำหินปูนมาค่อยพอกพอกมันก็จะเป็นก้อนกลมๆนะดูดูเหมือนไข่มุกไอ้พวกประเภทนี้จะจะไม่ค่อยสวยและขนาดเล็กมากนะครับเนี่ยจะมีเยอะพวกนี้นะครับบางแห่งจะเหมือนเป็นพิซซ่าพิซซ่าถ้ำเข้าไปกลางๆถ้ำอยู่ซ้ายมือ หลังคาถ้ำมันบางเพราะว่าดูนี่รากพืชถึงเออเนี่ยทะลุมาเลยนะครับหลังคาถ้ำบางมาก เพราะฉะนั้นนอกจากอิทธิพลของน้ำโดยปกติแล้วอิทธิพลของพืชโดยเฉพาะรากพืชที่มันแทรกตัวเข้ามาเนี่ยมันก็มีบทบาททำให้หินมีรอยร้าวรอยแตกมากขึ้นแล้วก็นำน้ำจากข้างบนลงมาข้างล่างได้มากขึ้นนะครับ